ในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินข่าวล่ำลือกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งเชื่อกันว่าเป็นโจรโรคจิตที่ดักทำร้ายร่างกายนิสิตภายในเขตมหาวิทยาลัยมหาสารคามในวันนี้ค่ะทางสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรขวาวใหญ่ได้ชี้แจงข่าวคนร้ายโรคจิตดักทำร้ายร่างกายนิสิตดังกล่าวนะคะซึ่งก็บอกว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นก็ยืนยันนะคะว่าตรวจสอบพบเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาและเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาตัวคนร้ายดังกล่าวอยู่ค่ะ
ค่ะ
พันตำรวจโทสุมิตรนันสถิตสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรขวาวใหญ่ได้ชี้แจงข้อมูลบนเครือข่าย เฟซบุ๊ก ระบุถึงเหตุการณ์คนร้ายโรคจิตคอยดักทำลายร่างกายนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาสารคามในยามค่ำคืนจนได้รับบาดเจ็บไปแล้วหลายรายโดยมีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะทั้งเรื่องการเฝ้าระวังรวมถึงการวิจารณ์การรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่รปภและเจ้าหน้าที่ตำรวจบางข้อความแสดงความวิตกกังวลเนื่องจากจุดเกิดเหตุล้วนอยู่ในพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยทั้งสิ้นซึ่งล่าสุดสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรขวาวใหญ่ได้เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงข่าวลือโดยบอกว่าเหตุทำลายร่างกายนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เกิดขึ้นเพียงรายเดียวเท่านั้นจากการรับแจ้งความเมื่อคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนซึ่งผู้บาดเจ็บมีสองคนระหว่างขับขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าที่พักเวลาประมาณสามนาฬิกาถูกคนร้ายใช้ของแข็งมีคมฟาดเข้าที่ที่ศีรษะนะคะถูกคนนั่งซ้อนท้ายและเลยไปถูกหลังของผู้ขับขี่ซึ่งข้อความที่เขียนกันใน เฟซบุ๊ก หลังจากวันเกิดเหตุล้วนเป็นข่าวลือเนื่องจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบว่ามีนิสิตรายอื่นถูกทำร้ายแต่อย่างใดรวมถึงไม่มีผู้เสียหายนอกเหนือจากเหตุการณ์วันนั้นเข้ามาแจ้งความไว้และตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวนและระดมกำลังติดตามคนร้ายรายนี้จากกล้องวงจรปิดรวมถึงพยานบุคคลแล้วนะคะซึ่งคาดว่าจะจับกุมคนร้ายได้ในเร็ววันนี้ส่วนผู้ที่เขียนข้อความในเครือข่ายออนไลน์นั้นไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์ใดแอบแฝงหรือไม่
ครับก็จากข้อเท็จจริงที่ได้รับฟังมานะครับ ก็จากการที่ผมให้พนักงานสอบสวนอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เท่าที่รับแจ้งมีเหตุคืนวันที่สิบเก้าเกี่ยวเนื่องกับคืนวันที่ยี่สิบนะครับ ก็คือ ตีสามของคืนวันที่สิบเก้าหรือว่าเที่ยง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นของคืนวันที่ยี่สิบคืนวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับ ก็มีคอนเสิร์ต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ เมืองสารคามนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณตีสามของคืนวันดังกล่าวเนี่ย ก็มีการรับแจ้งนักศึกษาถูกทำร้ายหนึ่งราย นะครับ อยู่ที่ตรงสามแยกไฟแดงพระ ซึ่งหลังจากแจ้งแล้วตำรวจก็ได้ออกไปตรวจที่เกิดเหตุอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทราบว่ามีการ มีการโพสต์ข้อความว่ามีการถูกทำร้ายหลายๆรายนะครับ แต่เท่าที่ตำรวจได้รับแจ้งมีเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะ สื่อข้อมูลถึงสื่อมวลชนว่าตอนนี้ ที่บอกว่ามีแก๊งโรคจิต แล้วก็มาทำร้ายนักศึกษานะครับ ยืนยันว่าไม่มีแก๊งโรคจิตนะครับ ส่วนสาเหตุที่นักศึกษาถูกทำร้ายตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อมูลที่แท้จริง และที่บอกว่านักศึกษาถูกทำร้าย เจ็ดแปดรายนั้นไม่มีผู้ใดมาแจ้งความเลยนะครับ ซึ่งจากการผมก็ได้ตอบ Facebook ของทางอธิการมมสไป หลายครั้งว่าไม่มีแก๊งดังนี้เกิดขึ้น และก็เชิญชวนให้ผู้เสียหายที่ว่า ถูกทำร้ายเนี่ยมาแจ้งความ แต่ถึงบัดนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความเลยแม้แต่รายเดียวนะครับ มีแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วมองว่า